คลิปนี้ก็เป็นลายสับปะรดคลิปที่ห้าแล้วนะคะแม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ อ่าวันนี้เราก็จะมาสาธิตหรือว่ามา อ่า อ่าตรงนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูต่อไปนะคะเป็นคลิปต่อ จากคลิปที่แล้วนะคะ อ่าพอถึงที่แถว แถวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแถวที่แปดนะคะแถวที่แปดนี่แม่ออนก็จะมาทำเป็น เป็น รูปสับปะรดแล้วนะคะ ก็จะเริ่มที่คอหนึ่งคอที่เก้า เก้าหลักนะคะลงตรงช่องกลางที่เราทำขาไว้นี่ค่ะทำห่วงไว้นี่นะคะเอาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากโซ่ตรงนี้โซ่หกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก พันหัวเข็มนะคะแล้วก็มาล้วงลงช่องที่เรา เราจะทำ เราเตรียมไว้นี่นะคะเตรียมไว้ทำที่เก้าหลักเลยนะคะพันหัวเข็มแล้วก็ล้วงลงไปควักสองควักสองนะคะ สามสี่ ห้าหลัก หกหลัก เจ็ดหลัก แปดหลัก หนึ่งสองสามสี่แปดหลักนะคะ หลักก็เหมือนเดิมนะคะพันหัวเข็มแล้วก็ตักลงไปเลยนะคะ ล้วงลงไปตักขึ้นมาแล้วก็ควักสองควักสองให้มันให้มันได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ให้มันได้เก้าหลักนะคะเก้าหลักหลังจากนั้นเราก็มาโซ่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกโซ่หกนะคะพันหัวเข็มแล้วก็มาทิ่มตรงหลักนี้ค่ะ ตรงหลักกั้นนะคะเราจะเริ่มมีหลักกั้นแล้วนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ใส่สองใส่สองใส่สองหลักแล้วก็โซ่ขึ้นสองพันหัวเข็ม แล้วก็มาทำอีกสองหลักนะคะ ทำอีกสองหลักแบบนี้ ทำอีกสองหลักแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ โซ่หกเหมือนเดิมนะคะสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ด อ้าวไปเจ็ดแล้วแม่ออนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกก็พันหัวเข็มนะคะมาล้วงลงตรงบ่วงตรงที่เราทำไว้นี่หกหลักนะคะ อ่าทำเป็นหลักนี่เก้าหลักนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะเก้าแล้วนะคะเก้าหลักแล้วทำไงเก้าหลักแล้วก็โซ่ห้านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า ใส่อีกหนึ่งหกนะคะผ่านหัวเข็มแล้วก็มาทิ่มตรงตรงหลักตรงแถวกั้นนี่ค่ะแถวกั้น อ่าอีกอีกสองหลักนะคะ สองหลักแล้วก็โซ่สอง ผ่านหัวเข็มทิ่มลงไปอีกหนึ่งหลักนะคะทำอีกหนึ่งหลักนะคะเป็นสองนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นขากั้นอย่างนี้ เดี๋ยวแม่ออนทำให้ดูอีก อีกลูกหนึ่งแล้วกันจะได้ลูกสับปะรดหนึ่งสองสามอย่างนี้นี่หนึ่งสองสามจะได้อยู่ที่ยี่สิบลูกนะคะยี่สิบลูก ตามที่เราขึ้นห่วงแปดสิบห่วงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวแม่ออนทำให้อีกทำให้ดูอีกนะคะ โซ่หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกนะคะพันหัวเข็มแล้วก็มาล้วงลงตรงบ่วงนี้เลยนะคะ ทำหลักนะคะพันหัวเข็มทิ่มลงไปดึงขึ้นมา ควักสองควักสองอย่างนี้นะคะ ควักสองควักสองอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะทำให้ให้ได้เก้าหลักในห่วงนี้นะคะ สี่แล้วนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทำให้ได้เก้าหลักนะคะทำให้ได้เก้าหลัก แล้วก็โซ่หก หก โซ่ข้างซ้ายหกข้างขวาก็ต้องหกนะคะ ข้างซ้ายหกข้างขวาก็ต้องหกนะคะแล้วก็หลักนี้หลักที่เราจะทำลูกสับปะรดเนี่ย เราจะทำลงที่เก้าหลักนะคะ แล้วก็ขาตรงนี้ขากั้นตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมที่เราเริ่มต้นมานะคะ ทำสองขาสองหลักแล้วก็โซ่กั้นสองแล้วก็ทำอีกสองหลักอย่างนี้นะคะทำไปจนครบรอบมันก็จะได้ลูกสับปะรด ตรงช่องที่เราวางไว้ในยี่สิบช่องพอดีนะคะ ถ้าคลิปนี้ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามแม่ออนด้วยนะคะ จะได้คลิปใหม่ๆต่อไปแม่ออนจะพาทำสับปะรด ตัวนี้ให้เสร็จสมบูรณ์เลยนะคะ ถ้าไงก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ